สำหรับบ้านใครที่สวิตช์มีปัญหาแบบนี้นะครับ วันนี้ผมมีวิธีเปลี่ยนสวิตช์มาให้นะครับ ดูตามนี้ได้เลยครับ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับในการเปลี่ยน หลังจากที่เครื่องมือเราพร้อมที่จะทำงานแล้วเราก็มาแกะที่หน้ากากเลยครับ ก็จะมีสกรูยึดหน้ากากแค่สองตัวนะครับตรงนี้ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีไฟอยู่มันจะดูดได้นะครับตรงนี้ เนี่ยในส่วนนี้ครับ ใส่รองเท้าทำงานก็ดีนะฮะตรงนี้ ครับ ก็คือของผมไม่ได้ตัดไฟนะตัวนี้ ก็ถ้าเกิดทำเองเราก็ควรที่จะตัดไฟ ทั้งบ้านเลยก็ดีครับ เพื่อป้องกันไฟ ไฟไฟช็อตไฟดูดนะฮะตรงนี้ อันนี้เช็คไฟก่อนทำงานนะครับ ของผมยังมีไฟอยู่ ตัวนี้ไม่ควรทำตามนะครับ ก็คือเราควรที่จะตัดไฟออกก่อน ก่อนที่จะทำงาน อันนี้ผมพันเทป กันไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ทำตามได้นะครับ ถึงจะมีไฟไม่มีไฟก็พันไว้ก่อนครับ ครับ ตรงนี้ก็พันจนเสร็จแล้วนะฮะ ก็ พอพันจนเสร็จแล้วเราก็เตรียมเอาตัวบล็อกลอยออกได้เลยครับ ตรงนี้ ครับ หลังจากเอาบล็อกลอยออกแล้วนะครับ เราก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ มีสวิตช์หน้ากากแล้วก็บล็อกลอยครับตรงนี้ ตรงนี้ผมจะเจาะรูนะครับ ถ้าเกิดคนไหนมี ตัว connector ก็ใส่ก็ดีนะครับ มันจะกันสายขูดได้ฮะตัวนี้ ตัว connector นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะตัวนี้ พอดีตัวเก่าไม่มี ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เจาะรูประมาณนี้นะครับ พอให้สายเข้าได้ฮะ
อันนี้ก็ใส่หน้ากากนะครับ เอาสวิตช์ใส่หน้ากากก็คือ มันจะมีด้านล่างด้านบนอยู่นะฮะ ลองเอาหน้ากากมาเทียบกันดูนะครับ ตามโลโก้ฮะ ตรงนี้เราก็เอาบล็อกมาใส่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยึดตามรูเลยฮะ ถ้า ของผมเนี่ยรูมันจะไม่ตรง เราก็ต้อง มาร์กไว้ก่อนหรือว่าเจาะหารูก็ได้ครับ อันนี้ผมกะกะเอานะตัวนี้มันเลยเข้าเข้าออกออกนิดนึง แล้วก็มาปอกเทปพันสายนะครับตรงนี้ นี้จะเป็นขั้นตอนเสียบสายไฟเข้า สวิตช์นะครับ ก็จะเสียบได้บนล่างนะฮะ สลับเส้นไหนก็ได้นะครับ ครับ ปกติจะวิ่งสายลายลงมาอยู่นะครับตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยึดหน้ากากได้เลยฮะ
การติดตั้งก็จะประมาณนี้แหละครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ